รากฟันเทียมกับสะพานฟันต่างกันยังไงใครที่กำลังอยากทำฟันปลอมติดแน่นคือใส่เข้าไปเลยแล้วก็ไม่ต้องถอดมาอีกเลยนะครับก็มีอยู่สองอย่างที่ทำอยู่ก็คือรากฟันเทียมกับสะพานฟัน เอาอย่างแรกก่อนนะครับสะพานฟันสะพานฟันคือฟันปลอมติดแน่นสมัยก่อนนะครับที่เวลาเราถอนฟันตรงกลางไปแล้วเนี่ยมันเหลือฟันหัวท้ายสองข้างใช่ไหมหมอเขาจะกอฟันหัวท้ายสองข้างแล้วก็ทำเป็นข้อฟันสามอันติดกันแล้วก็มาสวมทับลงไปแบบเนี้ยนะครับข้อดีก็คือมีราคาถูกกว่ารากฟันเทียมเล็กน้อยแต่ข้อเสียเนี่ยคือเราต้องกอฟันดีๆสองข้างซึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยม ต่อมานะครับก็มีการพัฒนาในสิ่งที่เรียกว่ารากฟันเทียมขึ้นมาซึ่งตอนนี้เป็นฟันปลอมติดแน่นที่คิดว่าดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันสามารถปักลงไปในตำแหน่งที่เราถอนแล้วก็ใส่ครอบทับไปเนี่ยโดยไม่ต้องไปกอฟันข้างเคียงเลยแล้วก็ให้ความแข็งแรงให้ความทนทานเนี่ยใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติค่อนข้างมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวใครที่สนใจในการทำฟันปลอมติดแน่นนะครับที่ด้วยรักทันตกรรมเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดก็มีให้บริการอยู่ใช้รากเทียมจากยุโรปเท่านั้นเริ่มต้นรากรวมครอบเนี่ยแค่ สามหมื่น บาทนะครับ หมอเฟยได้รักทำฟันที่นี่ไม่มีผิดหวังครับ